永遠に続くストーリー破り捨てて自分自身を描いてゆこう。これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうことだ。目指す未来はまだつかめないけど。
อ่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมกับ มิอีกแล้วเนาะนะครับ กับเกม SAOMD นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการนะครับอ่าทำภารกิจนะครับ ประจำวันอาทิตย์กันนะครับ ก็วันนี้นะครับมี quest ประจำวันอาทิตย์มาด้วยนะครับ ส่วนไอ้เจ้าจุตโตะนะครับกับอ่าสร้อยคอนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมาตอนบ่ายโมงนะครับของวันนี้นั่นเองเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ บอกเจ้า quest ชุดโตกับอ่ากับอ่าสร้อยคอก่อนเนาะนะครับว่าเออแบบมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ quest วันนี้นะครับ ก็เรามาเริ่มที่ชุดโตกันก่อนเลยดีกว่าเนาะนะครับ ชุดโตนะครับก็วันนี้นะครับก็ให้ลงด่านนะครับโตกับอาสนะนะครับไอที่ฉลองครบรอบนะครับอ่าห้าปีนะครับก็ลงหมดอ่ามาตาลีนะครับส่วนอ่าสร้อยคอนะครับก็ให้ลงด่านแพรรี่นะครับยูกินะครับอ่าเลเวลอ่าด่านด่านที่สิบนั่นเองนะครับก็ quest ทั้งสองอ่าออนไอ quest ทั้งสองอันเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวมันจะมาตอนบ่ายโมงนะครับของวันนี้นะครับส่วนนะครับวันนี้นะครับก็มี quest ฮานิเมะเข้ามานะครับก็นะครับก็ทำก่อนบ่ายโมงนี้นะครับก่อนที่ภารกิจมันจะหายนั่นเองนะครับก็ทำก่อนบ่ายโมงนะนะครับโอเคนะนะครับก็ quest ฮานิเมะนะครับวันนี้นะครับก็ให้เอาตัวดาบนะครับลงไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ลงโดยไม่ล้มนะครับโอเคเนาะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปจัดตี้ก่อนนะครับโอเคนะไปอ่ะนะครับท่านผู้ชมครับก็รอโหลดเกมนิดนึงนะครับก็เสียงอาจจะเอ่อดูแบบง่วงๆนิดนึงนะนะครับเพราะว่าวันนี้เราเจอกับอาสึนะนะครับก็อ่า <laughs> จากเสียงง่วงๆปุ๊บแม่งวุ่นวายเลยท่านผู้ชมนะครับ <laughs> จบอ่าอ่าถามว่าพี่ครับทำไมพี่ถึงเอายูกิมาครับเพราะว่าเราเจอกับอาซึนะไงเออนะครับเราก็ต้องเอาตามในเรื่องนิดนึงเนาะถามว่าพี่ครับอ่ามันต้องเอายูกิลงมาไหมก็ไม่ต้องนะเออฮะผมผมอิงแค่ตามตามแค่ในเรื่องนะครับแค่นั้นแหละนะครับโอเคเนาะนะครับ <laughs> นะครับนั้นเราไปดูที่ของรางวัลกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับไป let's go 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 อ่านะครับภารกิจก็เสร็จแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเรากดรับกันเลยดีกว่านะนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูที่ของนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นขวดอ่าเป็นขวดอัปเกรดเนาะนะครับไอพวกสกอร์ไอพวกอ่าสล็อต skill นะครับอันนี้ก็เป็นอ่าที่อ่าดันเก็บอ่าดันเก็บไอพวกอ่าเหรียญธาตุนะครับอ่าชิ้นหนึ่งนะครับชิ้นใหญ่นะนะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นไอพวกอ่ากุญแจนะครับก็เป็นพวกของอัปเกรดเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเพชรสิบเม็ดนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรากดรับกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยกาชากันดีกว่าเนาะนะครับก็ตอนนี้เสียงผมก็จะไม่ไหวแล้วนะครับก็ปิดท้ายด้วยอ่าปิดท้ายด้วยกาชาก็แล้วกันนะครับก็อ่า อันนี้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดอันนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะได้ของดีๆหรือไม่นะครับ อ่ะนี่ครับเปิดหมับเข้าให้ หกดาว <laughs> โอเคครับ โอเคฮะ ก็โอ้ซ้ำด้วยสี่ดาวอ่ะเออนะครับท่านผู้ชม อ่ะนะครับท่านผู้ชมครับส่วนหมวดไอ้เจ้า บี โอ บี นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับอ่าลงวันอังคารให้เนาะนะครับเพราะว่าอ่าตอนนี้เสียงผมน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับนั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็กด subscribe ไว้นะครับก็ quest ประจำวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับทุกๆวันอาทิตย์เนาะนะครับจนกว่า quest มันจะหมดนั่นเองนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนแล้วกันนะครับอ่าบ๊ายบายครับ see you again ครับผม